ทำไมคำนำหน้าชื่อถึงเปลี่ยนไม่ได้ หลายคนบอกว่ามันคือการกดขี่ทำไมเราจะเปลี่ยนตามเพศที่เราต้องการไม่ได้ มันตัวตนของเรานะ ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าผมบอกว่าการคงไว้ซึ่งคำว่านาย คือปราการด่านสุดท้ายที่จะปกป้องความยุติธรรมทางเพศล่ะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันด้วยเหตุผลล้วงลึกไปถึงต้นตอว่าทำไมคนข้ามเพศถึงต้องการสิ่งนี้หนักหนา และทำไมสังคมถึงไม่ควรให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ เรามาดูเหตุผลหลักๆว่าทำไมกลุ่มคนข้ามเพศถึงเรียกร้องเรื่องนี้กันอย่างหนัก อย่างแรกเลยคือเรื่องของตัวตน พวกเขามองว่าเมื่อสภาพร่างกายและการใช้ชีวิตเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วคำนำหน้าว่านายในบัตรประชาชน มันคือตราบาปที่ขัดแย้งกับตัวตน ลองนึกภาพคนที่แต่งตัวสวยเป็นผู้หญิงเดินเข้าธนาคารหรือไปโรงพยาบาล พอถูกขานชื่อว่านายปุ๊บ ทุกสายตาจับจ้อง มันเกิดความอับอาย หรือถูกเลือกปฏิบัติในการสมัครงานใดๆก็แล้วแต่ครับ หลายคนไม่ได้อยากเด่น แค่อยากใช้ชีวิตแบบไม่ต้องอธิบายตัวเองทุกครั้งที่เปิดเอกสาร ฟังดูเหมือนน่าเห็นใจใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเรามองข้ามความรู้สึกแล้วเอาความจริงมาคุยกัน เราจะเห็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่อันตรายมาก ถ้ากฎหมายนี้ผ่าน ทั้งเรื่องความไม่ยุติธรรมในวงการกีฬา ร่างกายเป็นชาย แต่แข่งขันกับผู้หญิง ระบบกฎหมายสับสน ยุ่งยาก และข้อสำคัญที่ใหญ่มากคือ คนทั่วไปอาจรู้สึกไม่ปลอดภัยในการสร้างความสัมพันธ์ ถ้าคู่แต่งงานรู้ทีหลังว่า มีลูกด้วยกันไม่ได้ อยากมีลูกด้วยกัน ที่ไม่ใช่การรับเลี้ยง เหมือนแก้ปัญหาด้านหนึ่ง โดยผลักภาระไปอีกด้าน มันดีจริง ๆ หรือไม่